สวัสดีค่ะอยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official นะพี่น้องฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วหมอชิต2มาแรงเจอกันค่ะ มาฮอดก็จวดจาดเลยเด้คอนวอยถารถพยุทธขั้นเดียวค่ะนะมื้อนี้เล่น6 โมงแลงบอสสั่งมาแล้วนะคะเล่น6 โมงแลง 18 นาฬิกาเสียงเคียงต้องดังตอน 17 นาฬิกาว่าซ่านเล่น18เสียงเคียงต้องดัง17ว่าซั่นว่าแดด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 มาฮอดจอดเถิงแล้วพี่น้องเอ้ามาฮอดก็มาพ้อน้องปายน้องสมปอกนอนสายนอนสายจ้ากลับไปเบิ่งว่าเป็นไหนไปดูสภาพการเป็นอยู่โอ้แดดแห้งเอามี
ฝากช่องเลยนะครับเด้อช่องตุ้ยลำเพลิน
จ้า
Official
จ้าพี่น้องไปกด2เทียเด้อค่ะเด้อกดให้บ้าวตุ้ยเนี่ยเด้อสองเทียก็มันมีหลายอย่างก็แล้วแต่สิคิด
มาเฝ้าผู้ชายหรือมาถ่ายคลิป เขาซาซื้อน้ำให้เพิ่นบ่ต้องกินหรอก
จ้ามันมี2อย่างก็คือมาเฝ้าผู้ชายกับมาถ่ายคลิปดีใจเมื่อตอนมาฮอดผู้ชายมายืนเต็มซึบลืบอยู่นึกว่ามาถ่าที่แท้มารอตั้งเวทีโอ้ยปวดตับพี่น้องกินข้าวเช้ากับหยังน้อค่ะน้อทางนี้ท่านได้กินอยู่เด้อของตะมาฮอดว่าสิไปฝากท้องไปกับก๋วยเตี๋ยวเรือข้างหน้านี่นะคะแต่บอกเลยว่าอร่อยมากอร่อยเห็นอันบิวตี้มาอันเอากับข้าวนำแม่ครัวอันอ่อมเนื้อใส่บักฮุ่งหรือเปล่านี่ล่ะค่ะแต่ว่าพอดีรจนาบ่กินเนาะค่ะบ่กินเนื้อมาก็สิพอ3 เดือนแล้วได้สิได้พรรษาหนึ่งแล้วดีใจที่ได้เฮ็ดบุญอยู่ดีมีแฮงก็ว่าสิเซากินตลอดชีวิตพู้นล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอาเนื้อมาให้พยุทธช่วงนี้ก็บ่ได้กินนำเพิ่นดอกเพราะว่า งดรับประทานสัตว์ใหญ่3 เดือน บุญหลายสายยาวก็สิงดตลอดชีวิต เซากินแล้วคือเป็นแบบมีความสุขแหมพี่น้องแบบว่าจั่งใดล่ะเราได้เฮ็ดบุญเนาะ ผู้เพิ่นกินก็กินคือเก่านั่นล่ะก็ เทิงได้เฮ็ดบุญให้ลูกนำผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วลูกรักเนาะค่ะ แม่ได้หยังกินค่ะ อ๋อ อ่อมเนื้อแม่ครัวอ่อมเนื้อมื้อนี้แม่นุ้ย แม่นุ้ยอ่อมเนื้อ นั่งเป็นกำลังใจผู้บ่าวทีมคอนวอยก่อนมื้อนี้ทีมบ่หลับบ่นอนก่อน มื้อแลงพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเลยค่ะเด้ออยู่หมอชิต2อันผู้ใดอยู่ไกลก็มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบัตรออนไลน์ทั่ว กทม3มื้อ260ถูกมื้อละ86บาทเนาะค่ะเหมา3วัน เมื่อวานฝนตกก็สิมีน้ำ โฮงอ้อเจาะแอะแจ๊ะจักหน่อย ก็บ่หลายค่ะ ผู้ดูแลเพิ่นกำลังกวาดน้ำออกจาก อันหม้องท่านผู้ชมสิมายืนเบิ่งหมอลำ คันเพิ่นเจิดขึ้นหั้นก็บ่ได้นั่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นต้องได้ยืนค่ะ FC เพิ่นต้องได้ยืนจักเป็นหยังดอกค่ะ มันนั่งบ่ได้นั่งบ่ติดคันได้ยินเสียงกลองตึ้งนี่ยืนเลยค่ะ บ่เชื่อมาลองเบิ่งเด้อมื้อแลง ดนตรีวงสาวน้อยเฮาบ่มีสามช่าเด้อพี่น้องมีแต่เก้าช่า ทื่นอย่างเดียว ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อ FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทุกๆคนค่ะ เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ให้นำแหน่ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นสิได้เข้าไปแจ้งเตือนพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะเนาะ รอบนี้มาหน่อยมื้อเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มีออนไลน์อยู่เด้อ ออนไลน์ บัตรเข้าชมออนไลน์3วัน260บาทนะคะ มื้อละบ่ถึง100บาทเด้อพี่น้อง ก็ม่วนคือเก่า ว่าสิชวนแม่ยูโรไป เอ้า นางเอกช่องก็ได้เนาะก็ไปไวแท้ พระเอกช่องกำลังย่างมา เดินสวนทางกันกับนางเอก เงาะหน่อย ครับ ครับผม ลูกไส้ล่ะ เอออย่าอาบลามา3 มื้อนึงถ้าไปอาบบ้านเฮา น้องเงาะน่ารักพี่น้อง ฝากลูกๆไว้เนี่ย ฝากลูกฝากเต้าไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆนำเด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นสินำตะเวนเด้อพี่น้องมาให้ทันเวลาเด้อผู้ใดอยากอยู่โดนก็มาตะเวนเด้อค่ะมื้อนี้ 17 นาฬิกาต้องได้ยินเครื่องเติร์ดแล้วนะคะ 18 คือเริ่มทำการแสดง พี่น้องมาให้ทันเวลา 18 นะคะ 18 นาฬิกาวันนี้เด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งอีหลาเช็คซาวด์ก็มาตะก่อน 18 อ่ะ มาก่อน 18 ก็ต้องมา ประมาณ 16 นาฬิกา ครึ่งๆก็ได้ค่ะ เข้ามาชมเลยค่ะ รักคนใดรักศิลปินคนใดเชียร์ผู้ใดก็มาเบิ่งให้กำลังใจทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆมีแต่คนน่ารักนะคะ น้องๆในวงในทีมมีแต่คนน่ารัก หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้องข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงก็สิกินพร้อมกันนี่ล่ะ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ